อีกหนึ่งกิจกรรมที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ครับคุณผู้ชมฮะเป็นกิจกรรมที่น่าจะโดนใจน้องๆหนูๆนะฮะเพราะว่าตอนนี้หลายคนกำลังหาสถานที่เรียนกันอยู่นะฮะกิจกรรมนี้จัดขึ้นในช่วงของสัปดาห์หน้าที่จะถึงนี้แล้วนะฮะกิจกรรมนี้เขามีชื่อว่า RMUTP X Gateway at บางซื่อร่วมเปิดประตูทุกโอกาสนั่นเองนะครับไปดูกิจกรรมนี้กันดีกว่าเป็นกิจกรรมที่เรานำมาฝากให้กับผู้ชมนะฮะถือว่าเป็นกิจกรรมดีๆที่น้องๆนักเรียนมัธยมศึกษาตอนปลายหรือว่าน้องๆม หกเนี่ยต้องการที่จะได้ไปแน่นอนนะฮะกับนี้กับกิจกรรมนี้โดยทางมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครครับร่วมกับศูนย์การค้าเกตเวย์แอทบางซื่อครับมีการจัดกิจกรรม RMUTP X Gateway at บางซื่อนะฮะเปิดประตูสู่ทุกโอกาสเพื่อเป็นพื้นที่ในการแสดงศักยภาพของนักเรียนนักศึกษาและผลงานของนักศึกษาและคณาจารย์ราชมงคลพระนครสู่สายตาประชาชนครับระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบสาม สิงหาคมนี้ สาม วันเลยนะคุณผู้ชมฮะจัดขึ้นตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาที่ศูนย์การค้าเกตเวย์แอทบางซื่อหรือว่าเกตเวย์บางซื่อนะฮะคุณผู้ชมใกล้ๆอาคารรัฐสภานี่เองนะฮะเขาจัดกันที่ชั้น เอ็ม นะครับโดยภายในงานนะฮะก็จะมีการจัดบูธแสดงผลงานทางวิชาการการแนะนำหลักสูตรการรับสมัครนักศึกษาด้วยนะฮะปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ใครยังไม่มีที่เรียนก็ไปกันได้นะครับคุณผู้ชมการแนะนำการศึกษาการแสดงผลงานโดดเด่นน่าสนใจแล้วก็มีคุณภาพจาก เก้า คณะ สอง สถาบันครับก็ประกอบไปด้วยคณะครุศาสตร์อุตสาหกรรมคณะเทคโนโลยีคหกรรมศาสตร์คณะเทคโนโลยีสื่อสารมวลชนคณะบริหารธุรกิจคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีคณะวิศวกรรมศาสตร์คณะศิลปศาสตร์คณะอุตสาหกรรมสิ่งทอและออกแบบแฟชั่นและคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์และการออกแบบสถาบันอัญมณีเครื่องประดับไทยและการออกแบบกิจกรรมเรียนรู้และสาธิตการทำเครื่องประดับอัญมณีงานสื่อสารองค์การครับกิจกรรมเช็คดวงการเรียนจากไพ่ทาโร่กับหมอมีนฟรีนะฮะพร้อมกับกิจกรรมที่น่าสนใจอีกมากมายเลยทีเดียวนะฮะคุณผู้ชมฮะได้แก่การประกวดขับร้องเพลงไทยสากลชายหญิงระดับมัธยมศึกษาชิงทุนการศึกษาด้วยเป็น RMUTP Single Award สองพันยี่สิบสี่ ฮะการแสดงแฟชั่นโชว์จากคณะอุตสาหกรรมสิ่งทอและออกแบบแฟชั่นการแสดงศิลปะการต่อสู้มวยไทยโดยชมรมกีฬาต่อสู้มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครการแข่งขันกีฬาคอสเวิร์สมทรพระนครการแข่งขัน e-sport ก็มีพระนครเกมครั้งที่ สิบเจ็ด ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งครับคุณผู้ชมครับกิจกรรมนี้ราชมงคลพระนครเปิดประตูสู่ทุกโอกาส RMUTP X Gateway at บางซื่อครับจัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสาม สิงหาคมนี้แล้วก็คือในสัปดาห์หน้าที่จะถึงนี้แล้วนั่นเองนะครับที่ชั้น เอ็ม ศูนย์การค้า Gateway at บางซื่อนั่นเองนะฮะแหมเน้นย้ำตรงนี้นิดหนึ่งนะคุณผู้ชมฮะว่าวันพิธีเปิดเนี่ยวันที่ ยี่สิบเอ็ด เขามีการถ่ายทอดสด Facebook Live ในช่วงเวลา สิบหกนาฬิกากันด้วยนั่นเอง